นะครับบรรยากาศนะครับ วันนี้ฝนตกหนักมากนะครับ ของไม่ได้คุมด้วย เดี๋ยวพาดูเลย โอ้โห นี่ครับน้ำ ไหลแบบ นี่นองครับทุกตะกร้า ตอนนี้ใครจะมาลื้อนะครับตรงผม ดูดิ ดูนะครับโอ้โห ท่วมหมดตอนนี้ ไม่เหลือ นี่ นะครับลอยน้ำนะครับ คุมไม่ทันนะครับ วันนี้ลูกค้ามาติดลูกค้าด้วยรื้อของด้วย นี่เลยเปียกหมด ชุ่มฉ่ำ น้ำเนี่ยแล้วของพวงกุญแจ ไม่ไถสั้นอะไรโคตรใหม่เลยดูดิโดนฝน ดูดิงานใหม่ ดูดิโอ้โห ฝานี่ครับ นี่ชุดสีนะครับ งานเปลือกที่ลงมาใหม่ด้วยที่เอามาลงใหม่ นะครับ งานพวกนี้ ของเพิ่งลงใหม่ๆเลย ดูดิ นี่ใครจะมาเลือกนะครับ มาได้เลยนะพรุ่งนี้ก็เปิดนะครับ ฝนตกอย่างนี้ บอกเลย ไม่เก็บ เก็บไม่ไหวนะครับ ของเยอะจัด ดิอุ้ยดูนี่พวกสปริงอันเนี้ย พวกสปริงยามาฮ่าเนี้ย สปริงโช้คนะครับ เยอะเหมือนกัน ดูดิ ของยังเยอะอะดูดิดุมอะ ดูดิโอ้โหขอท่อ ดูดิจาน ปั๊มท่อ สายพานมาใครจะเอาอะไรก็รีบมาเลยนะครับโอ้โหเดี๋ยวจะเก็บแล้ว หน้าฝนแล้วนะครับ จะเปิดไม่ไหวแล้วนะครับตรงนี้ เดี๋ยวจะเก็บให้เกลี้ยงเลย ดูดิ